EP ที่ 3 ครับ สอนทอดน่องใหญ่นะครับ วิธีทอดก็เหมือนเดิมครับ นี่ เอามาลงแป้งปั๊บ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไว้ไปทำให้ลูกให้หลานกินครับ สะบัดฝุ่นออกเอามาจุ่มน้ำรอบนึงแล้วก็ตักขึ้นครับ แล้วก็มาลงแป้งอีกรอบนึง แต่อย่าเพิ่งคลุกครับ ต้องรอให้เตานี้สุกก่อนนะครับ พอเราเอาไก่เตาเน้นขึ้นแล้วนะครับ ผมเราก็มาคลุกเตาที่เราเตรียมไว้นี่นะครับ เป็นน่องใหญ่เนี่ยต่อได้เลยนะครับ นี่ ขั้นตอนนี้ก็คลุกเร็วๆครับผม ขยำด้วยคลุกแล้วขยำด้วยนะครับ นี่นะครับเสร็จแล้วก็จับข้างละสองสะบัดฝุ่นแป้งออก นะครับ นี่ แล้วก็ไปลงกระทะได้เลย บุ้ม นะครับสำหรับน่องใหญ่นะครับ เราจะใช้เวลาทอด 15 นาทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่นะครับ อาจจะสุกยากนิดนึงนะครับ ผม นี่นะครับ 15 นาทีนะครับ อันนี้คือน่องใหญ่ทอดนะครับผมนะครับ อุณหภูมิในการทอดก็ 160 องศานะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกินนะครับ แป้งก็จะกรอบ แต่ว่าข้างในมันจะไม่สุกนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดมันความร้อนมันร้อนมากนะครับ ผมสังเกตที่น้ำมันเดือดมันเดือดมากนะครับเดือดมากเกินไปนะครับ เดือดมากเกินไปก็ ให้ลดไฟลงนะครับ ผมถ้าเกิดน้ำมันไม่เดือดแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นนะครับต้องคอยปรับนะครับ ผมอันนี้คือน่องใหญ่นะครับนี่นะครับ สอนทอดเอาไปทำกินเอาไปทำขายครับ พอได้ ครึ่งทางนะครับของ 15 นาทีนะครับ เราก็มาขยับไก่นะครับ ผมเพื่อไม่ให้ไก่ติดก้นกระทะนะครับ ช่วงที่ติดก้นกระทะมันจะไหม้นะครับ ผมขยับ พอได้ 15 นาทีนะครับ เราก็มาเอาไก่ขึ้นครับ นี่ ตากล้องซูมมาใกล้ๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือน่องใหญ่นะครับ ผม ได้ 15 นาทีไก่ก็จะสุกพอดีแล้วครับเราก็กระชอนพวกเศษพวกอะไรทิ้งนะครับ ผมเหมือนเดิมครับ โอเคนะครับ ลองไปทำให้ลูกให้หลานกินนะครับ ผมหรือเอาไปทำขาย ก็มีกำไรแน่นอนนะครับ